บริษัท TechX ก็เป็นบริษัทรุ่นใหม่นะครับ เราเปิดกว้างให้กับทุกๆ คนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อยู่เสมออยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลย สวัสดีครับ ชื่อพี่กิฟต์นะครับพัชสันเตง เราจะเข้าออฟฟิศ สอง วัน แล้วก็ทำงานที่บ้าน สาม วันนะครับ ซึ่งการทำงานที่บ้านเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็ใจดีนะครับ มีการให้ยืมอุปกรณ์กลับไปใช้ที่บ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ครับ รวมถึงเรายังมี benefit ที่เราเรียกว่า FlexiBen นะครับ ที่ให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อเก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ดได้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ทำงานที่บ้านได้สะดวกครับ ถ้าเกิดพูดถึง tools ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ PO ใช้อะครับ เราก็จะมีพวก Jira Confluence พวก SharePoint ต่างๆ ซึ่งทาง PO ก็สามารถที่จะ tracking งานต่างๆ บนออนไลน์ได้ รวมถึงเราจะสามารถเอาไฟล์เซฟไว้บนนั้นได้ครับ บริษัท TechX ก็เป็นบริษัทรุ่นใหม่นะครับ เราเปิดกว้างให้กับทุกๆ คนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อยู่เสมออยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลย รวมถึงเรามี ไลน์ Open Chat นะครับ ที่เรารวมไว้ตั้งแต่ ซี อี โอ ยันจนถึงน้องๆ เลยครับ สามารถที่จะ raise ปัญหาหรือถามปัญหาอะไรนั้นได้อยู่เสมอ บริษัท TechX ครับเป็นบริษัทรุ่นใหม่นะครับที่เป็นคล้ายๆเหมือนสตาร์ทอัพเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหลักการทำงานที่รวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นองค์กรที่ใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีความมั่นคง แล้วเราก็จะมีโครงการโปรเจกต์ต่างๆครับที่น่าสนใจที่มีอยู่หลายหลายส่วนหลายแผนกเลยนะครับซึ่งบุคลากรเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญนะครับมีความสามารถด้วยแล้วก็มี attitude can do สำหรับน้องๆที่สนใจในตำแหน่ง Product Owner นะครับหรือ PO เนี่ยก็อาจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที บ้างนะครับหรือถ้าเกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องทางการทำ Software Development เนี่ยก็จะมีคะแนน plus ขึ้นมานิดนึงนะครับส่วน Soft Skill ที่น้องๆที่ควรจะต้องมีเนี่ยก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Presentation Skill หรือ Communication นะครับอยากจะฝากน้องๆนะครับไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก้าวแรกครับแม้ไม่ใช่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่แต่ก็เป็นก้าวที่สำคัญนะครับก็อยากที่จะให้น้องๆตัดสินใจเลือก TechX แล้วเราก็มาก้าวไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ